สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เซลต้อมครับ เซลต้อมจากเรืองชัยกรุ๊ปนะครับ พาชมนะครับ บรรยากาศ นำรถขึ้นเพื่อเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในบ่ายวันนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 28 นะครับ พฤษภาคมนะครับ TD 5.110 นะครับ ลูกค้ามาเลือกเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เลือกรถเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ครับ ส่งมอบในบ่ายวันนี้นะครับผม TD 5.110 นะครับ ครับวันนี้นะครับลูกค้าเลือกนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เพื่อไปใช้ในฟาร์มนะครับ พร้อมกับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเป็นใบมีด KHL นะครับ หรือไคเฮงหลีนะครับผม แล้วก็ เป็น ผันพวน CMT นะครับ7ใบนะครับ ครับยอมรับจริงๆครับว่าวันนี้เป็นเคสด่วนจริงๆนะครับ ครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับพบกับ นิวฮอลแลนด์จากเรืองชัยกรุ๊ปนะครับที่บ้านลูกค้านะครับผม ท่านใดนะครับสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับตั้งแต่ 39 แรงม้าขึ้นไปนะครับจนถึงนะครับ100 กว่าแรงม้านะครับ สามารถ นะครับติดต่อสอบถามได้ที่เรืองชัยกรุ๊ปนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขา สำนักงานใหญ่นะครับอำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็สาขาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น สาขา ประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่อำเภอบ้านด่านนะครับ ติดกับธกสอำเภอบ้านด่านนะครับ ผมสามารถสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามได้ที่เซลต้อมนะครับ 0808071595 ครับ 0808071595 นะครับผม